ใครจะลงอ่ะ
ชื่อ
ใครจะดึงลงอ่ะ พี่จอยดึงลงไหมไหมอย่าจับหัวน้องดึงลงข้างล่างอ่ะเออ
อ๋อ
ทั้งแขนเลย อ่าโอเคอ่ะซ้อนข่าวซ้อนข่าว
เราไม่เป็น
อ่าโอเคขอบคุณอ่ะอุ้ย
โทษนะคะ
สาวๆ
อ๋อไทยนิวเดินเลย ดึงเลย
อ่ะสาวๆวันนี้มาร่วมงาน Pop Mart ค่ะเป็นยังไง
ร่วมงาน Pop Mart สยามเซ็นเตอร์วันนี้ครับกับใคร
ค่ะ วันนี้ก็มาร่วมงานเปิดตัวสาขาใหม่ของ Pop Mart ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ หนูตื่นเต้นมาก เพราะว่าหนูเป็นแฟน Pop Mart แบบแฟนตัวยงเลย ต้องพูดอย่างนี้ <laughs> ของที่แบบว่าอยู่ในห้องตอนนี้บางกล่องยังไม่ได้แกะเลยก็มีค่ะ
คอลเลคชันอะไรคะที่เราแบบว่า
หูจริงๆ หนูชอบหลายตัวมากลาบูบูหนูก็จะมีเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็มี ฮิโรโนะหนูก็มีเยอะเพราะว่าชอบแบบชอบ character มาก น่ารักมากค่ะ ใช่
ค่ะ วันนี้หนูตื่นเต้นมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆหนูอาจจะไม่ได้เป็นแบบแฟนแบบเฮ้ยต้องซื้อต้องซื้อแต่ว่าแฟนคลับส่งมาให้เยอะมากแล้วเหมือนเราอินไปด้วยเราก็เลยชอบไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ได้มาก็ยิ่งชอบเข้าไปอีกค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้รับรองเต็มแน่
ชอบ Skullpanda ค่ะ แล้วก็ชอบฮิโรโนะเหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวน่าจะล้นห้องแล้วนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวของอาไอน่าจะล้นห้องแล้วนะมีที่นอนไหมหรือว่า
หนูเพิ่งซื้อตู้มาไหม <laughs> มันต้องซื้อแล้วค่ะ ไม่งั้นไม่มีที่เก็บจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาวันนี้นี่คือมีเล็งตัวไหนไว้ไหมคะ
ยังไม่หยุดมองเลยค่ะตั้งแต่เดินเข้ามา
ก็น่ารักหลายตัวมากเลยค่ะ
ใช่น่ารักมากเขาแบบมีหลายแบบมีแบบห้อยเป็นพวงกุญแจมีเป็นแบบถืออย่างนี้เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หนูเล็งตัวนี้แล้วกันค่ะ
อาบอกว่าเดี๋ยวเดินกลับเลยด้วยอันนี้
เดินกลับเลยไม่เปลี่ยนชุดแล้ว
เดี๋ยวเราชวนแฟนๆมาช้อปปิ้งที่นี่หน่อยไหมคะ
ค่ะก็แฟนๆทุกคนนะคะ For I สามารถมาเลือกช็อปได้ที่นี่จริงๆ เพราะว่ามันก็อยู่ในเมืองเนาะแล้วก็คิดว่าใครหลายๆคนก็น่าจะมาเดินสยามบ่อย ก็สามารถแวะเข้ามาได้อย่างที่แบบพี่เขาบอกเลยว่า Pop Mart สนุกแน่นอน
ใช่ มีน้องตัวใหม่ด้วยข้าวเหนียวมะม่วงก็อย่าลืมมาดูน้องน่ารักมาก
น่ารักมากค่ะ
มีซิงเกิลใหม่เพลงใหม่
ค่ะ
ตัวใหม่เราเดินไปแล้ว
ก็เรามีอัลบั้มล่าสุดค่ะเป็นอัลบั้ม Glow นะคะ มีทั้งหมด 5 เพลง แล้วก็มีเพลงใหม่อีกชื่อเพลง Wo O ค่ะ ก็สามารถฟังได้ที่ช่อง YouTube 4EVE
ล่าสุดที่ไป ที่อเมริกาใช่ไหมที่ไปขึ้นคอนเสิร์ต
อ๋อใช่ค่ะ
เลิศมากอันนั้นเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมันเป็นแบบว่าที่แบบเวทีหลากหลายและให มากแต่คนมาหาแบบ4EVE เยอะด้วย
ค่ะก็ไปงาน Head in the Cloud ค่ะที่อเมริกาเนาะ ตื่นเต้นตอนนี้ยังแบบรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เปิดโอกาสใหม่ๆให้สำหรับ4EVE
อืม
มากๆ คือ ถ้าทุกคนได้เห็นในคลิปแรกๆเราไปเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้มีคนรู้จักเราเยอะขึ้น แบบไม่ได้รู้จักเราตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแต่พอเราแบบได้โชว์ได้
อ่า
perform เริ่มมีคนแบบพูดถึงเรามากขึ้นในสายอินเตอร์เริ่มมีแฟนๆอินเตอร์มาคอมเมนต์มาพูดถึงเราอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆ
ใช่ ดีใจมากเลยค่ะที่แบบเหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยไปโชว์ที่นั่นแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราคนดูเขาแบบเดินเข้ามาชมเราฟังผลงานเราจริงๆโดยที่เขาไม่ได้รู้จักเราเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจมากค่ะ
มันยิ่งใหญ่มากเลยนะเป็น festival ที่แบบเหมือนแบบเป็นเวทีเยอะด้วยอ่ะแล้วเราเป็นแบบต่างชาติแล้วเป็นเด็กน้อยไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
moment ที่แบบพอทุกคนแบบว่า enjoy ไปกับเราตรงนั้นอ่ะมัน fulfill เรายังไงบ้าง
โหคือตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยค่ะ เพราะว่ามันมีหลายเวทีเนาะ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเดินมาดูเราที่เวทีนี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมันเป็นภาพที่คนเริ่มทยอยมาดูโชว์เราเริ่มแบบพยายามตะโกนพยายามหายไปกับเรา มันก็ เป็นภาพที่ตื้นตันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะแบบอยากเห็นเราอีกในครั้งหน้า
อืม
แต่เราไม่เหมือนไปครั้งแรกกันเลยนะ
ค่ะ
ๆโอ้ย
เรามันเก่งกันมากเลยนะที่แบบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่จริงๆแล้วพวกหนูขาสั่นมากเลยนะคะข้าง
ตื่นเต้นมาก
ข้างล่างนี่คือถังออกซิเจนเตรียมแล้วนะคะ
แต่เหมือนกับหลายๆคนก็ชมนะว่าอยู่บน stage ทุกคนมีแบบเอกลักษณ์ของตัวเองตอนแนะนำตัวแต่ละคนก็คือแบบโห ยังไงสิเราได้มาดูย้อนหลังเป็นยังไงบ้าง
คือจะบอกว่าตอนวันจริงอะค่ะพอพวกหนูโชว์เสร็จด้วยระยะเวลาที่แบบ live stream เขาจะสามารถเอาโชว์ของเราไปลงได้เป็นไลฟ์สดเนี่ยมันจะ delay
เลยประมาณ
กลายเป็นว่าพวกหนูลงเวทีมาพวกหนูมานั่งดูโชว์ตัวเองตั้งแต่ต้นได้ใช่ก็เหมือนเช็คไปด้วยว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
<laughs> ใช่ค่ะ ก็สนุกมากค่ะ enjoy แล้วก็เต็มที่นะ moment ตรงนั้นมาก
แต่เห็นว่าในช่วงที่เราเดินไปโชว์ชวนทุกคนมาดู เวทีเราด้วยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างไปแนะนำตัวกับแฟนๆที่เขา
อ๋อ เรามีโอกาสได้มาที่งานก่อนหนึ่งวันที่เราจะโชว์ค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ก็มีไปดูว่าเฮ้ยเขาเป็นแฟนคลับใครบ้าง ที่น่าตกใจก็คือมีคนทักพวกเราด้วยแบบว่าวันเราไปอีกวันหนึ่งแล้วก็มีคนแบบเฮ้ยพวก
ใช่ อืม
you ใช่4EVE หรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ดีใจค่ะดีใจ
อ่ะคอนค่ายเข้าคอนค่ายเลย <laughs> XOXO คอนเสิร์ตใกล้แล
ค่ะ
ค่ะ
้วเป็นยังไงบ้างเตรียมอะไรบ้างเมื่อกี้แพ็ค
ใช่ค่ะ
spoil ไปแล้วนะ
อุ้ยเธอ
เฮ้ย
spoil ว่าอะไรคะ
แพ้ spoil ว่าอะไรคะ
เฮ้ยแพ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ท
แล้ว
แพทพูดอะไรอ่ะ
เราจะ
อ่า
อะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่า
อื
ค่ะก็
<laughs>
XOXO Multiverse เป็นคอนรวมศิลปินในค่ายของพวกเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็
เออ
Stage 4EVE stage 4EVE ยังไงซิ
เอาเป็นว่าอะไรที่ยังไม่เคยได้เห็นด้วยตาตัวเอง ถ้าคุณมาดูคุณก็จะได้เห็นนะคะ
เออ
สามคำคนละสามคำให้กับคนที่มาถึงหน่อย spoil แบบสามค
หนึ่งสองสาม
หนูได้หนึ่งคำแล้ว
หนึ่งพูดหนึ่งพูดคนละค่ะพูดไปก่อน
ำเออ
นาน
ฮะ
นานจริง
นาน
ช็อตมาก
นาน แยก
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาแล้วคำสุดท้ายคำสุดท้ายคำสุดท้าย
มีความหมายแฝงอะไรยังไงหรือเปล่า
คำสุดท้าย
ต้องให้ทุกคนไปวิเคราะห์กันเองว่าเอ้ยแยกยังไง
แยกอะไร
แยกอะไรหรือเปล่า
ป๊อปเลยเหรอป๊อปเหรอป๊อป
เออ
น้ำมาแตก
เฮ้ย ใส่อยู่ใส่อยู่
สุดท้าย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 
เออ
จบ
อืม อืม
จบ อะไรดี
เอาเลย
ว้าวอะไรก็ว่าไปได้หมดอะไรก็ได้
เอาเลยเอาเลย จบ
ว้าว
ว้าว
ดี
เออ
เยี่ยม
อ่ะชวนหน่อยดี
ถ้ามัน
เออฝากเชิญชวนหน่อย
กว่าชวนให้แบบแฟนๆมารับรองความพิเศษนี้
ไป
ค่ะก็ ยังซื้อบัตรได้ใช่ไหม
เออ
ใช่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 ยังซื้อได้อยู่
ยัง ยัง ยังซื้อบัตรได้อยู่นะคะ XO XO Multiverse นะคะ มารอดูกันว่า Multiverse นี้เนี่ยมันถ้ามันมาเจอกันอ่ะมันจะวุ่นวายขนาดไหน
มันจะเป็นยังไงว่า
เออ
อยากให้มาจริงๆค่ะ เพราะว่ามันพิเศษมากจริงๆรวมถึงตัวพวกเราด้วยขนาดซ้อมอะไรเงี้ยยังรู้สึกตื่นเต้นที่แบบเฮ้ยถ้าคนดูได้ดูโชว์นี้มันน่าจะสนุกมากแน่เลยค่ะ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะๆนะคะ
โอเค
โอเค
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ไปถ่ายรูป
ะ
อ่ะสองสามกล้องพี่ออฟ
อ่ะถือ
อ่ะกล้องนี้ลูกกล้องนี้ลูกหนึ่ง